โอเคครับนี่เป็นคลิปที่ 7 แล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ช่วงระยะ หนองงูเหลือม นะครับก็คือทำถนนอยู่ โอเคจะเห็น สองข้างทางนะครับ แต่ว่ายังทำความเร็วได้ นะครับตรงนี้ทำความเร็วได้อยู่ ได้100อยู่ครับตรงนี้100อยู่ ด้านขวาเป็นไทยเบฟนะครับโลจิสติกนะครับ ก็จะมีการทำอยู่นะครับโอเคข้างหน้าก็เป็นสัญญาณไฟนะครับเป็นสัญญาณไฟที่6แล้วนะครับ <coughs> ตัวนี้เขาเรียกว่า บางคนก็เรียกแยกบ้านโพ บางคนก็เรียกว่าแยกปราสาทหินพนมวันนะครับ บางคนก็เรียกว่าแยกตลาดโชคทวีนะครับ สัญญาณไฟที่6แล้ว นะครับ ของเส้นทางนี้ ตรงนี้ก็นานเหมือนกันนะครับนี่โอเค น่าจะติดไฟแดง นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราติดนานไหมนะครับ หรือ ไหลเลยไหมโชคดีเปล่า ผมไม่เห็นสัญญาณไฟนะครับรถน่าจะเยอะข้างหน้า โอเคนะครับจอดเลยครับ ติดไฟแดงอีกแล้วครับ ตั้งแต่เราวิ่งมาเราหลุดไฟแดงได้แค่ไฟแดงเดียวนะครับเป็นไฟแดงที่ แยกบ้านวัดไปอำเภอคงนะครับ เรามาดูกันว่าประมาณกี่วินาทีนะครับ ตอนนี้ประมาณ20วินาทีไปแล้ว รถส่วนบุคคลไม่ค่อยมีนะครับมีแต่รถ บรรทุกรถพ่วง รถเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่นะครับ รถใหญ่ค่อนข้างเยอะโอเค ออกไปแล้วนะครับก็น่าจะประมาณ50วิได้อยู่ครับตรงนี้50วิถึง1นาทีได้อยู่ ประมาณนี้นะครับ โอเคตรงนี้ก็ทำให้ใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆคลานออกไป ตามรถใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเรา ยังไม่เจอไฟเขียวไฟแดงเลยโอเคเราเจอละ โอเคนะครับ เขาหลบให้เรา ก็ยังเป็นระยะที่ทำถนนอยู่นะครับ จะเห็นกลวยตั้งเป็นระยะระยะนะครับด้านซ้ายนี้ ก็ขุดเป็นร่องแล้วนะครับ โอเคแต่ยังทำความเร็วได้นะครับถ้าไม่ติดไฟแดงครับ